ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะเอา คอมไปเช็คดูครับว่ามันเป็นอะไรกัน ขับมาอยู่ดีมันสะดุดตุ้ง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 เดี๋ยวเรา อย่าตกนะคอมจ๋า เออตีลังกานั่นเนี่ย ไม่ได้นะเนี่ยเออ เดี๋ยวเราจะมาเปิดประตู ออบ ฮะ อะไร เออ เดี๋ยวเราก็จะมาเสียบ จะลองเช็คโค้ดดูนะครับว่า มันเป็นอะไร ดูครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวเปิดคอมก่อน ลองมาเปิดโค้ดดูดิว่ามันเป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้ผมใช้ตัวเช็คโค้ดตัวนี้ครับ ใช้ไปงั้นนะ มูมูปาปา ไม่ไม่ไม่ มันจะขึ้นโค้ดอะไรเนาะ ชอบเบรกมันทำงานแล้ว เช็คโค้ดดู ว้าย หนึ่งศูนย์ โค้ดอะไรเนาะถ่ายเก็บไว้ก่อน เก็บข้อมูลก่อน ลองลบโค้ดดูแล้วลองสตาร์ทดู cancel แล้ว หายแล้วครับ ลบ ดู Data ครับ ว่ามันเป็นเยี่ยงไร อู้เก้าสิบ สตาร์ทครับ มันสะดุด ต้องดูค่าหัวฉีดก่อนว่ามันเป็นยังไง โอ้ นี่ครับ สี่บวกสอง นี่ครับ หัวฉีดไปแล้วครับสะดุดครับ ควันออกขาวเลยอ่ะ ขึ้นโค้ดอะไรเนาะ ชอบเบรกมาทำงานเอง เดี๋ยวเราก็จะถอดหัวฉีดไปทำ นะครับ เดี๋ยว ผมจะต้องตัดตัวนี้อุด ให้มันโล่งๆดีกว่า อุดแป้นสามเหลี่ยมแล้วก็ อุด อี อาร์ ทางนู้นดีกว่าให้มันโล่งๆเลย แต่ให้ช่างอาตัดแป้นเวลาเราเปิดฝามันจะได้เปิดง่าย แล้วให้ช่างอาเปลี่ยนอาเปลี่ยนฝานี่ได้เด้อประเก็นตัวนี้ได้เด้อ มันรั่ว เออเช็คความพร้อมล้างทำความสะอาดครับเพราะว่าถึงฤดูฤดูฤดู กาลนะครับ ไปเดี๋ยว รอ ช่างอาให้ให้ปล่อยให้เครื่องมันเย็นก่อนเสร็จเรียบร้อยครับ แต่ตอนนี้ชอบเบรก อ่ะเปิดคอมมาดิ ไปเปิด Wi-Fi ดิ
เหี้ย
เดี๋ยวให้เจ๊จ๋าทำครับ เปิด Wi-Fi
โอ้ยไม่ใช่
ไปเปิดทำไมเสียง Wi-Fi อยู่นี่นี่ในลูกศรนี่นะ
เดี๋ยวมา
บอกให้เรียนให้เรียน นู่น Wi-Fi ตัวข้างบน นี่นี่ ไปนู่นเลยกดสองที สอนเจ๊จ๋าครับตอนนี้กำลังสอน แล้วเรามาดูค่าโค้ดเราเปลี่ยนหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยอิซูซุข้างบน ตัวนี้ที่สาม
อันนี้เหรอ
เออที่สามบรรทัดที่สามนั่นแหละ ไปข้างบนสุด ซี เอช เค Euro สาม นั่นแหละ ดูค่าตัวนี้ดิ
อันนี้สองเหรอ
ที่สอง ไม่มีโค้ด โอเค ดูค่า Data ตัวนี้ ตัวรองสุดท้าย แล้วก็มากดลูกศรนี่ มานี่อีกเออนั่นแหละ
โอ้ย
แล้วก็กดลง ดูค่าหัวฉีดก่อน อีก ลงอีก ลงอีก อีก กลับคืน ไปเลยแล้ว
อันนี้เหรอ
นี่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  อีก ปกติแล้วครับ เห็นไหม มันจะอยู่ประมาณศูนย์เจ็ดสิบศูนย์หกสิบลงอีก นี่หนึ่งสองสามเอ่อสามสี่ลง
ขึ้นหรือลง
ลง
อันนั้นมันขึ้นเนี่ยเนี่ย
อีก นี่ครับ ยังมีสูบสอง สูบสองเพี้ยน ไหม เบิ้ลไม่มีควันแล้ว
ควานมันไป หากับข้าวเขา
เดี๋ยวผมจะไปลองครับ ผมจะไปลองก็ทำหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะ ลองออกตัวดูนะ ว่า ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวลองตั้งค่าก่อนดีกว่าเนาะ นี่ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับคลาด มันก็จะเบิ้ลประมาณนี้ เห็นไหม ก็จะเบิ้ลประมาณนี้ รอบก็อยู่ประมาณ กระโดดเลย คลาสนี้คลาสนี้จะกระโดดเลย เพราะว่าผมตั้งต่ำ เพราะว่าผมตั้งต่ำมากเลย คลาสนี้ยกยกประมาณเนี้ย ยกประมาณนี้ก็คือกระโดดออกเลย ผมออกจะสองเลยนั่นแหละ จะลองดูว่าควันเยอะไหม ใช้ได้ ควันไม่มีแล้ว ยัดหกเลยครับ ก็อาจจะโยกโยกเลย ก็นี่ก็เปลี่ยนหัวฉีดมาแล้ว ก็ขึ้นมอขึ้นเนินก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่ก่อนควันออกปุ๊บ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  ในเวลาแซงเวลาอะไรก็เนี่ยดันมอนะเนี่ย เนี่ย โอเคครับจบแล้วครับหัวฉีด จากร้าน เสริมดีเซลครับ อยู่สระแก้ว ตอบโจทย์ได้มากเดี๋ยวใช้ ดูก่อนนะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันมาได้ครับ ว่ารายละเอียดยังไงโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ